สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุลคนอุดร Channel คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามมาฟังเรื่องราวข่าวข่าวอัปเดตอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลูกสาวของพ่อพ่อแม่แม่คือเก่าครับคลิปนี้ครับบ่าวอดุลสิพาพี่พาน้องไปเบิงงานมอบรางวัลแม่ตัวอย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่จังหวัดศรีสะเกษพี่น้องครับความพิเศษของงานนี้ครับแม่หน่อยได้เข้ารับรางวัลแม่หน่อยแม่น้องอุ๋งอิ๋งครับได้เข้ารับรางวัลปีนี้เป็นปีที่สองครับสองปีซ้อนครับแม่ตัวอย่าง ในการเป็นแม่ดีเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับมีหลากหลายคนครับพี่น้องก็สิเห็นในคลิปเนาะขอบคุณช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับเพิ่นรายงานมาบ่าวดุลก็เอามาเว้าจากกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะชื่นชมครับเอามาให้พี่น้องเฮา เอฟ ซี แฟนคลับในช่องบ่าวดุลได้ร่วมกันแสดงความยินดีกับเพิ่นครับพี่น้องครับสำหรับเกณฑ์การคัดเลือกแม่ดีเด่นแม่ตัวอย่างก็สิมีหลายแบบเนาะนะครับแม่ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมนะครับลูกประสบความสำเร็จนะครับลูกสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดจังซี่นะครับพี่น้องก็หลายๆก็มีหลากหลายสายอาชีพครับส่วนแม่หน่อยนี่ครับตอนที่เพิ่นประกาศขึ้นรับรางวัลเป็น แม่ผู้ที่มีลูกสาวนะครับสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดศรีสะเกษและก็อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมนะครับเพิ่นก็ได้รับรางวัลนี้เป็นปีที่สองต่อเนื่องครับและสิ่งที่พิเศษกว่านั้นครับภายในงานครับอีหลาน้อยไปร่วมงานนำพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นภูมิใจเพิ่นดีใจครับกับ ศิลปินนะครับจังหวัดศรีสะเกษก็คืออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับหลังจากที่มีพิธีการรับรางวัลเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็สิเห็นภาพบรรยากาศเนาะเพิ่นก็สิมาถ่ายรูปนะครับขอถ่ายรูปกับแม่หน่อยและก็อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่เหมาะสมครับเพราะว่าแม่หน่อยนะครับ ได้ ถ่ายทอดและก็สั่งสอนอบรมอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมานะครับจนประสบความสำเร็จในสู่มือนี้นะครับเฮาเห็นจากการปฏิบัติตัวการวางตัวต่างๆนะครับแล้วแล้วสิ่งสำคัญครับสิ่งที่แม่หน่อยถ่ายทอดให้กับลูกสาวได้เป็นอย่างดีก็คือความเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะเป็นจิตสาธารณะจิตอาสาพี่น้องครับว่าจะมีโอกาสว่าจะมีเอ่อ มีโอกาสที่จะทำบุญนะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะจิตอาสาอีหลาน้อยก็บ่เคยที่สิปฏิเสธนะครับหรือว่าเห็นผู้ใดนะครับอยู่ข้างที่ข้างทางมาขายของคุณยายมาขายของกับหลานหน่อยสินะครับอีหลาน้อยก็สิซอยเหลือทันทีเฮาก็สิเห็นได้ถึงจิตใจที่ดีงามนะครับแน่นอนนะครับการเริ่มต้นของจิตใจดีๆแบบนี้ก็ต้องเริ่มต้นมาจากครอบครัวแม่นบ่ครับพี่น้องเออบ่าวดุลก็คิดว่าจังซั่นครับสิ่งสำคัญที่สุดครับครอบครัวเป็นต้นแบบที่ดีนะครับอีหลาน้อยก็มีแรงยึดเหนี่ยวจิตใจก็คือแม่หน่อยและก็พ่อเอกครับว่าแต่แม่หน่อยไปงานนำงานใดนี่เพิ่นสิยิ้มร่าเริงตลอดครับเอ่อเพราะว่า แม่หน่อยช่วงที่หลังๆมากก็สิไปหมอนัดดูเนาะนะครับความดันแน่นอนหน่อยพักผ่อนหน่อยครับก็บ่ค่อยได้ไปนำลูกสาวแต่ว่าย่ามใดนะครับที่แม่หน่อยเดินทางร่วมภารกิจในการไปโชว์งานแสดงต่างๆนี่ลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็สิมีพลังพลังกำลังใจเฮาสิเห็นได้ชัดเจนครับนี่คือปฏิเสธบ่ได้ครับว่านะครับครอบครัวนะครับของแม่หน่อยพ่อเอกและก็อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับได้ เอ่อเฮ็ดให้เห็นนะครับถึงสิ่งที่เอ่อเกณฑ์ในการคัดเลือกเนาะแม่ดีเด่นแม่ตัวอย่างเนี่ยเพิ่นก็เลยคัดเลือกขึ้นมาเป็นแม่ตัวอย่างดีเด่นนะครับสาขาที่เพิ่นได้ก็คืออันทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมนะครับการแสดงพื้นบ้านอีสานว่าซั่น มีลูกสาวที่เป็นอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นนักแสดงนำค่ายอ้อและก็เป็นนะครับศิลปินนำ นำทัพนำทีมเนาะในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะตามที่เพิ่นประกาศพี่น้องครับเฮากะในฐานะ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อแม่เนาะที่ติดตามมาตั้งแต่แรกๆแรกเริ่มเดิมที่จนมาฮอดปัจจุบันนี้ครับติดตามมา หลายๆฤดูกาลเฮาก็สิเห็นตามที่เพิ่นประกาศนะครับในการขึ้นเวทีรับของแม่หน่อยเนาะนะครับก็ขอแสดงความยินดีนำครับคลิปนี้บ่าวดุลก็เลยมาเชิญชวนครับขึ้นมาเว้าจาเว้านัวหัวม่วนกันบ่พอกับมาชวนพี่ชวนน้องชวนพ่อแม่ในช่องบ่าวดุลครับร่วมแสดงความยินดีกับแม่หน่อยนำนะครับในการได้รับรางวัลนะครับว่ากันว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลสองปีซ้อนแล้วครับพี่น้องปีที่ผ่านมาแม่หน่อยก็ได้รับคือกันครับนี่ล่ะการมีลูกกตัญญูรู้คุณเนาะพี่น้องเนาะนะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับก็เป็นคนกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ครับเฮ็ดตามความฝันมีเป้าหมายพี่น้องว่าจะมีเป้าหมายมีความพยายามครับทุกอย่างประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับเบิ่งตัวอย่างอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ละเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างเนาะพี่น้องเนาะเด็กน้อยคนหนึ่งครับสามารถเดินตามความฝันเจ้าของได้ประสบความสำเร็จและที่สำคัญคือความสำเร็จนั่นนะครับได้แพร่กระจายไปสู่คนรอบข้างและก็ในจังหวัดเริ่มนะครับสร้างชื่อสร้างเสียงให้กับจังหวัดศรีสะเกษครับปฏิเสธบ่ได้ครับบ่าวดุลก็เป็นคนหนึ่งที่รู้จักจังหวัดศรีสะเกษเป็นอย่างดีก็ย้อนสาวน้อยเพชรบ้านแพงเริ่มต้นจาก สาวน้อยนะครับ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงมันบ่ครับเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นแหละครับพี่น้องแล้วก็มาอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับเวลาที่เพิ่นไปงานนะครับเพิ่นก็จะไปเที่ยววัดนั้นวัดนี้ไปหม่องนั้นไปหม่องนี้หรือว่างจากภารกิจการงานเพิ่นก็จะไปทำบุญวัดนั้นวัดนี้ในจังหวัดศรีสะเกษโอ้วัดเพิ่นมีแต่วัดงามๆเด้พี่น้องในตัวอำเภอเมืองในตัวอำเภอที่อยู่รอบข้างใกล้ๆเนาะจังหวัดศรีสะเกษครับนี่ล่ะครับก็เป็นการสร้างชื่อสร้างเสียงโดยอ้อมครับสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดศรีสะเกษโดยอ้อมเนาะทุกคนก็รู้จักจังหวัดศรีสะเกษทุกคนนะครับเวลาที่เดินทางไปฮอดศรีสะเกษก็ต้องมุ่งตรงไปที่บ้านหนองคูครับ ไปเบิ่งบ้านอีหลาน้อยได้ขับรถผ่านก็ดีใจผู้ลางคนบ่กล้าเข้าไปเด้จังบ่าวดุลก็บ่กล้าแวะกล้าเลี้ยวแล้วเนาะแม่นบ่ครับเฮาก็บ่ได้ลึงแกนเพิ่นขนาดนั้นแม่นบ่นอกจากสิไปนำกันหลายๆคนจังค่อยสิกล้าแม่นบ่ครับพี่น้องเออถ้าไปผู้เดียวนี่บ่กล้าแวะแต่ว่าได้เห็นหลังคาบ้านนะครับได้ได้ได้ขับผ่านประตูหัวก็ดีใจแม่นบ่นี่คือเป้าหมายนะครับเป็นอีกเป้าหมายนึงที่ทุกคนเดินทางไปที่จังหวัดศรีสะเกษครับและที่สำคัญคือพอฮักแม่ฮักทางกทมเวลาเพิ่นมาพักผ่อนนะครับหรือว่าเวลาวันหยุดเพิ่นก็ขับรถขึ้นมานะครับมาหาอีหลาน้อยอยู่บ้านจังซี่นะนะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างชื่อสร้างเสียงครับเศรษฐกิจนะครับของชุมชนเศรษฐกิจของจังหวัดก็ดีขึ้นนำนี่ล่ะครับมีองค์ประกอบหลายๆอย่างในการได้รับแม่ตัวอย่างหรือแม่ดีเด่นครับจังไดก็ตามครับพี่น้องเนาะจังไดก็แสดงความยินดีครับกับแม่หน่อยในการได้รับรางวัลเทื่อนี้ครับเป็นรางวัลที่เหมาะสมและก็ถือว่านะครับได้สร้างคุณงามความดีให้กับจังหวัดศรีสะเกษคือกันพี่น้องเนาะนะครับดีใจภูมิใจนำกับพี่น้องทางศรีสะเกษครับเฮาผู้อยู่ไกลผู้ผู้อยู่คนละจังหวัดก็ยังดีใจภูมิใจฮักแพงขนาดนี้ครับลองเบิ่งว่าพี่น้องทางศรีสะเกษนะครับเพิ่นสิฮักแพงของเพิ่นขนาดใดเฮากับเฮาก็เห็นบรรยากาศเนาะเวลาที่ อีหลาน้อยอยู่บ้านจังซี่ครับก็สิมีพ่อพ่อแม่แม่จากทางจังหวัดนะครับหรือว่าจากบ้านใกล้ๆนะครับแวะเวียนมาหาอยู่ตลอดเวลายิ่งตอนนี้ครับกำลังเฮ็ดอ่า เอ่อมองตึกอาคารบ่ครับไว้สำหรับโชว์ gift shop ของที่ระลึกนี่นะครับเดี๋ยวก็มีพ่อพ่อแม่แม่นะครับแวะเวียนไปหาอีหลาน้อยอยู่บ้านเป็นประจำเพราะมีหม่องต้อนรับเลยเด้นะครับมีหม่องต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับแล้วนะครับช่วงนี้อีหลาน้อยกับพักผ่อนมีงานอีกเทื่อนึงก็น่าจะเป็นวันที่หกมื้อนี้บ่ครับหรือว่าวันที่แปดนี่ล่ะบ่าวดุลอยู่มอมหาสารคามครับเพิ่นสิมีงานใหญ่อยู่มอมหาสารคามอีหลาน้อยก็คงสิได้เดินทางมานะครับมาร่วมกิจกรรมของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับช่วงนี้ก็พักผ่อนอยู่บ้านหนองคูเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ติดตามทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับคลิปนี้บ่าวดุลขึ้นมาเอ่อเว้าสำนีก็เนาะแสดงความยินดีกับแม่หน่อยครับในการได้รับรางวัลแม่ตัวอย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้สำนีคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ